ตรงนี้มีอะไรให้เล่นมากนะ ไปเล่นทะเลดีกว่า ฮะ ใครอะเฮ้ย นายคือใครนะ โอ้สวัสดีครับ คุณแอปเปิ้ล นายคือตัวอะไรเนี่ยฮะ ผมคือมะนาวครับ ฮะ มะนาว
ขอพี่ขอบอ่านแก๊งหน่อยพี่
อะไรเนี่ย นายคือมะนาวใช่แล้วครับ ผมคือมะนาวครับ เนี่ยมันก็มีแค่เนี้ย ในเกมนี้มันก็มีตัวแค่นี้นี่เนี่ยมันไม่มีมะนาวเลยนะนายมาจากไหนเนี่ยฮะ อ๋อถ้าถามว่าผมเกิดมาได้ไง ผมโดนคู่เล่นสร้างมาครับผม
ผมไว้แล้วมันก็คิดว่าเป็นแก๊งที่มีชีวิตอยู่ในเทวดาอ่ะ
แล้วนายอยากเข้าร่วมกับพวกเราใช่ไหม ใช่ครับ
แต่ผม
โอเคงั้นก็ตามมา ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนทำวิธีทำ มะนาวที่ผมทำสตอรี่ไปเมื่อกี้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะสำหรับใครทำไม่เป็นนะมันก็ทำง่ายมากเลยแค่มีทะเลกับแอปเปิล นะครับผมนะอย่างแรกเนี่ยก็ต้องกดไปที่หัวนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับผมแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนหัวไปนะครับผมกล้องมันก็จะตามหัวไป
แล้ว
แล้วเราเนี่ยก็ จมน้ำแล้วเราเนี่ยก็เอาจุ่มน้ำแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วมันก็จะได้นี่นะครับผมมะนาวนะครับ แต่ว่าเราต้องระวังอย่าให้มันชน
จริง
อะไรเด็ดขาดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยสร้างยากพอสมควร
ไม่ได้เปลี่ยนย้ายแก๊ง
สร้างไม่ยากหรอก มันสร้างง่ายๆ เอ้า เนี่ยห้ามให้ปักเฮ้ยห้ามให้หักเฮ้ยห้าม
พี่ขอบกูเลิกเล่น FiveM ไปกี่เดือนนะพี่
ให้ผักตรงหัวมันนะครับ หายเด็ดขาดเลยนะครับผมฉะนั้นมันจะไม่เป็นเมลอนนะครับ เฮ้ยไม่ใช่สีมะนาวนะครับ มันก็เรียกเมลอนนะครับโอเคไปครับทำเหมือนเดิมนะ โอเคถ้าทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับผมนะผักบนหัวมันไม่หายนะครับเราก็ให้ยาที่มันอัปเดตใหม่นะครับจิ้มลงไปหนึ่งทีครับ นี่แล้วมันก็จะฟื้นขึ้นมาครับแล้วมันก็จะกลายเป็น มะนาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอ้โหลองไปทำตามดูนะ ดูดิคือแบบผม ที่ผมสร้างมาได้เนี่ยก็เพราะว่าผมเนี่ย ลองเอาไอเนี่ย อะไรวะ ไอเนี่ย อะไรวะแอปเปิลไปสุ่มน้ำนะครับแล้วมันก็กลายเป็นอย่างนี้เลย